ชีวิตลูกอยากไร้ แทบวายปราณ ต้องจากบ้านเมืองมา สู่ป่าดอน ถึงเวลาแล้วเราเจ้าก็ว่าเอาลายต้องโผ พินบินไป
มึงก็ลำเหมือนกันเลย
ให้ไกลก่อน
เออเรียกแต่เฮีย
ตัดดงดิบบินดิ่งสู่ป่าดอน ตะวันร้อนลาลับ จะกลับมา พร้อมอาหารการกิน นำมาให้ เงาะลำไยพร้อมด้วย กล้วยน้ำว้า
อยู่ในไข่
จะไปนำผลไม้ ให้ มารดาตะวันเย็น จะกลับมา หาแม่เรา
กาเหว่านั้นมีพรรคพวกอีกตัวหนึงครับจากพระเอกวาคิน
เอ้า
เอ้า
โห
พวกเรามาเป็นลูกเขาเอาอีกแล้ว
เอ๊ยยังไงเนี่ย
เออลูกที่กูเป็นตัวดีแม่แล้วก็ดีแล้ว
ทำท่าเป็นหลายตัวนะเนี่ย
เออมีลูกไอ้เหว่าวอีกว่า นี่นกกระแวนนี่ไง
นกกระแตแม่แวะ
กระแวนหางบ่วงอ่ะ ดูที่ร้องยังไงร้องไง
ร้องได้ไหม
แม่ ร้องเอาเหว่าว
ร้องเป็นหวอลง
ก็เหว่าวหรือแมวมึงดูให้ดี
ร้องใหม่ดิ ไม่ใช่แมว
เอ๊ะ ไอตัวเล็กนี่ร้องจะปนเว้ย
ร้องเอา
เออ
ไอ้แล้วถ้าโตหน่อยร้องเขาเอาได้
เพิ่งตัวนี้เพิ่งออกจากไข่เมื่อกี้นี้ยังไม่แข็ง ล้ำลูกล้ำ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 อย่างนี้ลูกนี่นี่
เฮ้ย อันนั้นไม่ใช่นกที่มึงทำอ่ะ
อะ
ที่มึงทำไม่ใช่นก
อะไร
เฮีย เดี๋ยวกุ้งสุธิราชลำนกกระว่าวเสร็จแล้วดาวตลกส้มแป้นจะลำตัวเงินตัวทองให้ท่านชม หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าตัวเฮียเนี่ยครับ สำหรับพระเอกกุ้งสุธิราช ก็ ไปถ่ายรายการโน้นรายการนี้ ปล่อยพวกเรากินตำลึงขี้เขียวเลย ยังมีอีกหลายรายการที่ยังไม่อ่อนแอสำหรับผมก็มีอีกหลายรายการ
รายการอะไร
ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ยังไม่ได้จ่ายเลย
อ๋อ เดี๋ยวก็ตัดหม้อไฟ
กาเหว่าลาย เรื่องโผผิน